ครับตะกรุดดอกนี้นะครับ เป็นตะกรุดยันตรีนิสิงเหของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ดอกนี้นะครับความยาวนะครับ 1.2 นิ้วนะครับโต 5 มิลนะครับอ้วน 5 มิลนั่นเองนะครับ ดอกนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะ ดอกนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ดอกนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ม้วนอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณเท่าที่ผมนับดูได้นะประมาณสัก2รอบ2รอบครึ่งประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ แล้วก็การถักลายเชือกนะครับการถักลายเชือกนี่ขึ้น4เสานะครับ ลายเชือกนี่ขึ้น4เสาแล้วก็ จะมีลักษณะของหลังจากมีการถักเชือกไปแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะของการกิ้งผงนะครับ กิ้งผงเสร็จแล้วก็จุ่มรักแดงนะครับ รักนี่นะครับ